สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
แสงลงหัวเวอร์
ตัวก็หันหน้าไปทางนู้นสิ ไม่ตัวก็ตั้งไปสาดไปข้างหลังก็ได้
ฝั่งนี้มันล็อก
ไม่ตัวก็สาดไปทางนี้แล้วตัวก็นั่ง
เนี่ยมุมเนี้ยได้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
นั่งฟัง
วันนี้เรามาเจอกับรายการหวยแม่แม่นมากนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะขอขอรีบแชร์นิดนึงนะครับวันนี้จะรีบบอกหวยเพราะว่าไม่สบายดูดิเป็นร้อนในเต็มเลยเนี่ย โทรมมากไม่สบาย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เบหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะรีบบอกหวยนะวันนี้เรามาบอกหวยสองตัวบนล่างกันนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เลยเธอไลน์บอกคิวก่อน แป๊บหนึ่งนะโทรหาคิวให้ พี่บุ๋มแชร์ให้ก่อน เพื่อนไลค์แล้วแชร์หน่อย
โอเคโอเคขับรถอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจอดแชร์ให้
โอเคค่ะ สวัสดีนะครับทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็วๆฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับขอ หนึ่งพัน คนนะจ๊ะเราจะเริ่มบอกหวยกันเลยนะวันนี้ไม่ลำใยใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากว่า ไม่สบายนะครับก็จะรีบบอกหวยให้แล้วก็จะมากินจะกินยาแล้วก็พักผ่อนแล้ว แชร์แล้วจ้ะน้องเบสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมทั้งสองร้อยคนนะครับเข้ามาแล้วกดแชร์เลยนะครับเราจะรีบบอกหวยกันอย่างรวดเร็วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเป็นสมาชิกใหม่นะครับ บอกเลยว่าเพจนี้บอกหวยแม่นมากถ้าใครอยากถูกหวยก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการบอกหวยเลย สวัสดีสองร้อยสามสิบคนนะครับ แชร์แล้วจ้าขอบคุณจ้า แสบตาด้วยเหมือนจะเป็นตาแดงเป็นไข้ สวัสดีสองร้อยห้าสิบคนนะครับใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้แชร์ฝากกดแชร์เลยนะ ขอแชร์หน่อย กดแชร์หน่อยนะครับเดี๋ยวเบย์ขอแชร์ตัวเองก่อนนะแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะคุณดูจะได้เข้ามาเร็วๆเนาะ เดี๋ยวถึงจำนวน หนึ่งพัน คนนะครับเราบอกหวยเลยนะวันนี้ไม่ลำใหญ่ใดๆทั้งสิ้น ขอแชร์แป๊บ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ก่อนนะครับ สวัสดีคุณดูสามร้อยคนนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็วๆใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้แชร์ฝากกดแชร์เลยนะครับคุณดูจะได้เข้ามาเร็วน้องเบย์ผอมไหมผอมมากคุณพี่บอกแล้วตั้งแต่ผ่าตัดคือน้ำหนักยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไป ซี เอฟ น้ำหอมต่อนะคะมา น้ำหอมยังไม่ขายนะวันนี้ไม่สบายคุณพี่ไม่มีแรงมากเลย เดี๋ยวรอให้อาการป่วยดีขึ้นก่อนสักวันสองวันนะครับตอนนี้กดแชร์หน่อยเร็วใครสงสารใครรักกันช่วยแชร์หน่อยนะเบย์อยากกินยาแล้วก็พักผ่อนแล้วเพราะว่าปวดหัวมาก สวัสดีสี่ร้อยคนนะครับตอนนี้คุณดูสี่ร้อยคนแล้ว ขอ หนึ่งพัน คนเราบอกหวยทันทีนะครับวันนี้เนาะ แป๊บหนึ่งนะขอโทรหาคิวอีกทีนึงว่าจอดรถแชร์ให้ยังทำไมคุณดูขึ้นน้อยจังเลย ทุกคนเอาจริงๆสงสารหน่อยช่วยกันแชร์หน่อยนะช่วยกันแชร์หน่อยนะเพราะว่าเบย์ไม่สบายนะครับ เจ็บปากด้วยเนี่ยไม่อยากพูดเยอะ
แม่แล้วแม่
แชร์แล้วหรอ
ใช่
ทำไมคุณดูน้อยจังเลยอ่ะ
ทำไมก็มึงโซมเมื่อกี้ว่าไปดูอีดอกเป็นไรอะขอบตาดำเวอร์
โอ้อีดอก โอเค
โอเคโอเคโอเค
แค่นี้แหละ อ่ะแชร์แล้วนะครับขอห้าร้อยคนพอได้ไหมถ้าอย่างนั้นขอห้าร้อยคนก่อนคุณพี่วันนี้เพราะว่าไม่มีแรงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแบบ สตาร์ทนะจ๊ะ ขอห้าร้อยคนใครยังไม่แชร์ฝากกดแชร์หน่อยครับขอห้าร้อยคนนะคุณพี่นะใครที่ยังไม่ได้แชร์ฝากกดแชร์หน่อยครับห้าร้อยคนเราบอกหวยให้ทันทีเนาะขอห้าร้อยคนพอวันนี้ วันนี้ขอห้าร้อยคนพอคุณพี่ ช่วงนี้ Facebook ปิดกั้นจ้า น้องเบซูบมาก <laughs> คุณพี่ฝากกดแชร์หน่อยเร็วๆขอห้าร้อยคนได้ไหมครับ ขอห้าร้อยคนเร็วๆห้าร้อยคนบอกหวยทันทีเลย ขอห้าร้อยคนบอกหวยให้ทันทีเลยนะจ๊ะจะไปกินยานอนแล้วคุณพี่สงสารแล้วสงสารเบเหอะเบกราบนะครับช่วยกันแชร์ให้เบนิดนึงนะช่วยกันแชร์นิดนึงขอห้าร้อยคนบอกสองตัวบนล่างทันทีนะครับวันนี้ไม่ลำใหญ่เนาะแต่ก่อนอื่นที่เราจะมาบอกสองตัวบนล่างนะครับพอห้าร้อยคนเราจะบอกให้ทันที แล้วขออีกสองร้อยคนคุณพี่จ๋าอีกสองร้อยคนเท่านั้นใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มห้าร้อยคนขอบอกหวยให้ทันทีวันนี้เนาะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
กินยาแล้วก็นอนแล้วคุณพี่ เจ็บปากด้วย ห้าร้อยคนจ้ะขอห้าร้อยคนบอกหวยให้เลยนะวันนี้ รับบทนางโสมเนาะคนดูอาจจะน้อยด้วยเพราะว่าโสมมาก แต่ไม่สบายอ่ะจะให้หน้าตาสดชื่นไม่ได้นะคุณไม่สบายก็ต้องโทรมเป็นปกติ เร็วๆนี่เขียนหวยไว้ให้แล้วแต่ขอห้าร้อยคนบอกหวยเลยเร็วๆขาดอีกแค่สองร้อยคนเท่านั้นไม่ถึงสองร้อยด้วยแค่หนึ่งร้อยแปดสิบคนขอหนึ่งร้อยแปดสิบคนบอกหวยให้ทันทีขออีกหนึ่งร้อยแปดสิบคนพอนะ เนี่ยน้ำมูกก็มาแล้วเนี่ยคุณพี่เห็นไหมคะ ขออีกหนึ่งร้อยแปดสิบคนบอกหวยให้ทันทีค่ะขอคนดูแค่ห้าร้อยคนนะคะเดี๋ยวจะมาบอกหวยกันเลยเนาะ โอ้เจ็บปากทุกคนช่วยหน่อยเร็วอย่าให้พูดเยอะเจ็บปากมาก เจ็บปากมาก ช่วยหน่อยคุณแม่เร็วๆ เหนื่อยอ่ะทุกคน ฝากกดไลค์หน่อยนะคะเอลตอนนี้สามร้อยยี่สิบห้าคนแล้วขาดอีกขออีกหนึ่งร้อยคนเร็วๆขออีกหนึ่งร้อยคนเดี๋ยวจะเริ่มบอกหวยเลยนะสำหรับสองตัวบนล่างสำหรับงวดนี้และประกันว่าปังแน่นอน กดแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่กดแชร์ให้ด้วยนะครับเบมาบอกหวยให้ฟรีนะครับแล้วก็เป็นรายการที่บอกหวยที่แม่นที่สุดเลยสำหรับเพจนี้นะจ๊ะแล้วก็ไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแชร์ไปหลายกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณมากครับนี่จะสี่ร้อยคนแล้วเห็นไหมถ้าทุกคนช่วยกันแชร์เบก็จะได้บอกหวยเร็วนะจ๊ะตอนนี้สามร้อยห้าสิบแล้วขออีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้นหนึ่งร้อยห้าสิบคนบอกหวยให้ทันทีค่ะ เจ็บปากมากทุกคนเหล็กเกี่ยว อ่ะเร็วๆขออีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนบอกหวยให้ทันทีเลยนะคะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครรับชมไลฟ์นี้อยู่ไม่รู้ว่าไลฟ์นี้คือไลฟ์อะไรเบจะมาบอกหวยสองตัวบนล่างสำหรับงวดที่จะออกวันที่สิบหกนี้ให้กับทุกคนที่รับชมอยู่นะครับและเป็นหวยที่แม่นมากใครอยากได้ใครอยากถูกเลขใครอยากมีโชคอยากมีลาภกดแชร์ให้ก่อนก่อนอื่นต้องกดแชร์ให้ก่อนนะคะขอห้าร้อยคนรอบอกหวยให้ทันทีขอไม่เยอะนะงวดนี้ขอไม่เยอะเพราะว่า เบเหนื่อยไม่สบายไม่อยากพูดเยอะ ฝากกดแชร์หน่อยนะคะตอนนี้สามร้อยเจ็ดสิบคนแล้วสามร้อยเจ็ดสิบสองแล้วขาดอีกแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะขออีกหนึ่งร้อยคนเราบอกหวยให้เลยนะใครที่ยังไม่ได้แชร์ฝากกดแชร์หน่อยจ้าใครยังไม่ได้แชร์ฝากกดแชร์หน่อยเร็วอย่าให้พูดเยอะนะทุกคนเจ็บปากมาก สวัสดีครับสวัสดีนะครับ ขออีกหนึ่งร้อยคนเร็วๆ อ่ะถ้าไม่ถึงหนึ่งร้อยคนนะตอนนี้กี่แชร์แล้วเอาโทรศัพท์มาหน่อย ตอนนี้กี่แชร์แล้วเอ่ยเบขออนุญาตเช็คยอดแชร์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวถ้าไม่นั้นเดี๋ยวเบจะแชร์ตัวเองเพิ่มอีกรอบหนึ่งจะได้คุณดูถึงห้าร้อยเร็วๆนะจะได้บอกหวยนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ทั้งหมด ส ร้อยห้าสิบหกแชร์เพราะฉะนั้นคุณที่ยังไม่ได้แชร์นะครับอยากมีโชคอยากมีลาภอยากถูกหวยกดแชร์ให้หน่อยนะกดแชร์สงสารให้กับคุณป่วยคนนี้หน่อยนะเร็วๆอีกหนึ่งร้อยคนเท่านั้นเบลก็จะมาบอกหวยให้กับทุกคนเลยสำหรับงวดนี้นะสามร้อยเก้าสิบแล้วขออีกหนึ่งร้อยคนเท่านั้นเร็วๆเบลแชร์ตัวเองเพิ่มให้อีกอะ แชร์ตัวเองเพิ่มให้อีกแป๊บหนึ่งนะ แชร์ตัวเองเพิ่มแป๊บหนึ่ง แชร์ตัวเองเพิ่มแป๊บหนึ่งนะคุณดูจะได้ห้าร้อยคนเร็วๆนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ อ่ะขาดอีกแค่เก้าสิบคนขาดอีกแค่ยี่สิบคนขาดอีกแปดสิบคนเท่านั้นค่ะแปดสิบคนห้าร้อยคนเราบอกหวยให้ทันทีทุกคน ถ้าอยากให้ห้าร้อยคนปุ๊บเบบอกหวยให้ทันที อ่ะอีกแปดอีก อีกสี่สิบคนอีกหกสิบคนสุดท้ายหกสิบคนสุดท้ายเราจะได้บอกหวยแล้วเร็วๆ อีกหกสิบคนสุดท้ายเราจะได้บอกหวยสองตัวบนล่างให้แล้วนะคะสำหรับงวดนี้นะ อ่ะเจ็บปากมากทุกคน อ่ะฝากกดไลค์ปักหมุดด้านล่างหน่อยค่ะ อีกห้าสิบคนค่ะห้าสิบคนบอกหวยให้ทันทีเนาะห้าสิบคนบอกหวยให้ทันทีพูดไปก็เหนื่อยไปหอบไปทุกคนเพราะว่าไม่สบายทรมานตัวเองมาก น้ำมูกก็มา อ่ะเร็วๆอีกห้าสิบคนไม่ถึงห้าสิบคนแล้วอีกห้าสิบคนสุดท้ายช่วยหน่อยเร็วๆห้าสิบคนสุดท้ายเราจะมาบอกหวยสองตัวบนล่างสำหรับงวดนี้กันนะครับและวันพรุ่งนี้เบจะมาบอกหวยสามตัวตรงให้นะแต่วันนี้ให้สองตัวก่อนนะครับวันนี้ให้แค่สองตัวก่อนเพราะว่า ไม่ไหวแล้วคุณพี่ไม่สบายหนักมาก เร็วห้าสิบคนอย่าเพิ่งออกอยากได้หวยแม่นๆต้องดูนะคะวันนี้อาจจะดูโทรมนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่สบายนะตาเป็นหมีแพนด้าเวอร์หรอ เร็วๆอีกสี่สิบคนสุดท้ายสี่สิบคนสุดท้ายเราจะบอกหวยให้แล้วค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะยังไม่ได้กดแชร์อยากมีโชคอยากมีลาภอยากถูกหวยนะคะฝากกดแชร์ให้นิดนึงนะคะเพื่อเป็นการเปิดดวงนะคะใครที่กดแชร์ให้เรานะคะจะได้ร่วมบุญด้วยนะเพราะว่าใครที่มาเห็นไลฟ์เนี้ยเบมาบอกหวยให้ฟรีนะครับเบบอกหวยมาสามปีและไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยสำหรับคนที่เพิ่งมารับชมไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกนะจ๊ะนอกจากว่าหวยที่เบบอกแล้วมันออกมันถูกใครถูกหวยจากที่เบบอกอยากร่วมทำบุญสร้างบุญสร้างโบสถ์กับเบก็สามารถร่วมได้เพราะว่าเบพี่แก้มบุ๋มสร้างโบสถ์อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอ่ะจะห้าร้อยคนแล้วจะบอกหวยแล้วจะบอกหวยให้แล้วขอบคุณมากที่ช่วยกันแชร์นะคะขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์ให้ด้วยขอบคุณมากๆนะคะอ่ะเราพร้อมแล้วสวัสดีเจ็ดร้อยคนนะคะมารับชมหวยสองตัวบนล่างเลยค่ะ อันนี้คือสองตัวบนล่างที่เบให้นะคะ ทุกคนจ๋านี่คือสองตัวบนล่างนะครับที่เบให้นะ ชัดไหมเอ่ย ชอบตัวไหนสามารถพิมพ์มาได้นะว่าเราชอบเลขเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่สำหรับงวดนี้เลขที่เบชอบมากเบชอบแปดห้า เก้าห้า หนึ่งสอง หนึ่งหกนะที่เบชอบมากแล้วก็มีสองแปดแล้วก็แปดเก้าที่เบชอบมากๆและตั้งใจว่าต้องซื้อเยอะแน่นอนนะคะสำหรับเลขที่เบบอกไปเนาะให้เบติ๊กให้ไหมว่าเบชอบเลขไหนบ้าง เดี๋ยวเบขออนุญาตติ๊กให้นะคะว่าเบทำเป็นดาวให้ว่าเบชอบเลขไหนให้นะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะขอทำดาวสำหรับเลขที่เบชอบเป็นพิเศษให้ก่อนนะ มีเก้าห้า แปดห้า หนึ่งสองหนึ่งหกแล้วก็ สองแปดแล้วก็แปดเก้า อ่ะทุกคนจ๋า ที่เบทำดาวไว้ด้านหลังคือเลขที่เบจะซื้อเยอะกว่าตัวอื่นๆนะคะอย่าลืมกลับด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวว่าเบบอกหวยถูกเบให้เยอะแต่ถ้าถูกยังไงก็เงินเหลือนะ โอเคนะทุกคนนะ เรียบร้อยนะคะชัดเจนไหมเอ่ยถ้าเรียบร้อยแล้วขอหัวใจหน่อยเร็ว เรียบร้อยไหมเอ่ย เรียบร้อยไหม เรียบร้อยเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเควันนี้เบลาไปแล้วแล้วเจอวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เราจะมาบอกสามตัวตรงให้นะครับบ๊ายบาย